น ศพเดินได้ทำตามคำสั่งของอำสำเร็จ ก่อนที่มันจะหันหลังเดินกลับไปในความมืด อำมองดูศพที่กลับมาหาเขาอย่างพอใจ แต่เขากลับไม่รู้เลยว่า มันยังไม่จบ รุ่งเช้า ศพนั้นไม่ได้ล้มลงเหมือนที่เคยเป็น มันยังคงยืนอยู่หน้ากระท่อมของอำนิ่งสนิทแต่ดวงตาขุ่นมัวยังจ้องตรงมาที่เขาไม่วางตา อำเริ่มรู้สึกผิดปกติ มันไม่ยอมสงบไม่ยอมหลับไหล และที่น่ากลัวที่สุด มันเริ่มเดินตามเขาไปทุกที่ อำนั่งนิ่งอยู่ในกระท่อมเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยข้าวของเครื่องรางและเครื่องมือทำมนต์ดำ ข้างนอกฝนโปรยปรายลงมาเบาๆ สายลมพัดเย็นเยือกทิศธรรมชาติ แม้ว่าประตูจะปิดสนิท แต่เขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งยืนอยู่ข้างนอก ดวงตาขุ่นมัวที่เคยมองตามเขาเมื่อคืน ยังคงจับจ้องเขาอยู่ไม่ไปไหน เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะเดินไปเปิดประตูออกช้าๆ และสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขารู้สึกเย็นเยือกไปทั้งร่าง ร่างของศพที่เขาปลุกขึ้นมาเมื่อคืนยังคงยืนอยู่ที่เดิม ร่างกายของมันเริ่มเปื่อยยุ่ยมากขึ้นจากเมื่อคืน